ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านอาหารที่ชื่อว่าสวนอาหารบึงไม้หอม เมนูที่นำมาสอนเรียกว่าตำลาวหน่อไม้บงหวาน ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี้คือเมนูนี้แหละที่พูดว่าหน่อไม้บงหวาน
ครับ
แต่ทานกันแล้วถ้าปิดตาแล้วไม่บอกอะไรเลยแล้วทานเข้าไปทุกคนจะพูดว่ามันคือ
ยอดพลาว
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวอย่างแน่นอนมันไม่น่าเชื่อมันมีหน่อไม้ที่มันได้ขนาดนี้จริงๆเหรอมันได้จริงๆแล้วคนที่ทำไม่เสียแรงไปเรียนมาสูง ไปเรียนจบมาจาก
ดูสิครับ
ยอดไม้
ยอดไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้นี่เก่งเรียนสูงก็ยอดไม้ไงต้องยอดไม้เรียนจบดุสิตมานะครับ
เรียนสูงเรียนยอดมา ดูสิ
เรียนจบดุสิตมาเอาวิชาความรู้ที่เขาสอนมาต่อยอดสิ
ครับ
ไม่ใช่เขาสอนอะไรก็ทำอยู่แต่ไอ้นั่นมันเกิด fusion food ได้มันเกิดสิ่งต่างๆขึ้นไปได้ต้องเอาวิชาความรู้เอารสชาติเอาอะไรต่างๆมาแล้วมาทำเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสามารถเอามาต่อยอดได้เลยกลายเป็นตำลาวหน่อไม้บงหวาน
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณธัญพรอเนกเวียงจากร้านสวนอาหารบึงไม้หอมครับ
น้องแคร์ แคร์สวัสดีครับ
น้องแคร์สวัสดีค่ะ
น้องแคร์เชิญเลยครับผม
โอ้โห แค่
ค่ะ
จบมากี่ปีแล้ว
จบมา2 ปีแล้วค่ะค่ะ
จบมา 2 ปีแล้วตอนไปเรียนหนักไหม
ไม่หนักขนาดนี้
ไม่หนักขนาดทำเองแต่ที่เวลาไปเรียนจริงที่ต้องกระดกกระทงกระทงกระทะเธอทำไหวเหรอ
<laughs> ไหวค่ะ
ไหวเหรอแล้วเธอยกหม้อยกกระทะอะไรไหวจริงๆเหรอ
ค่ะไหวค่ะ ไหวค่ะ
โอ้โหอันนี้น่าจะไหวสบาย
อ๋อ ไม่ใช่เธอผอมบางขนาดนี้เธอจะไหวได้ยังไง
คุณครับ
ฮะ
น้องเขาโอเคน้องเขาแข็งแรง
ก่อนไปเรียนนี่เธอตอนไปเรียนนี่เธอผอมบางขนาดฮะ
อาครับอาครับ อาครับใจเย็น ใจเย็นครับอา กระจกมันอาจจะทำให้อาตาลายอาเทิบมาตรงนี้ฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ไหวแน่นอน โอเคกระจกมันเป็นกระจกที่ทำให้อย่างนี้ลงไปเท่านั้นเองที่ร้านขายอะไรคะ
ที่ร้านขายอาหารไทยอีสานค่ะ
ไทยอีสานร้านสวนอาหารบึงไม้หอม
บึงไม้หอมค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ซอยสุขใจพัฒนา2ค่ะตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ๋ออยู่อุดรนู่น
โอ้มาจากอุดรเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอยู่อุดรซึ่งร้านเนี้ยค่ะเพิ่งย้ายมา2 ปีแต่ก่อนนะคะอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งอยู่
หนีนี่มา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ
ทำไมแต่ก่อนทำไมเล่าต่อเล่าต่อ
อยู่ที่ถนนเส้นรอบเมืองค่ะอยู่ติดกับห้างอินเด็กซ์ค่ะ
อยู่มาก่อนกี่ปีแล้ว
16 ปีค่ะ
16 ปี
อ๋อแล้วก็ย้ายมาตำแหน่งใหม่นี่
ใช่ค่ะ
16 ปีแห่งความหลังไง
ค่ะ
ฮะ
พอเพลงมาปุ๊บเรียบร้อยย้ายเลย
ใช่ค่ะ
16 ปี
มาอยู่นี่อีก2ก็คือ18 ปีคนที่ทำจริงๆมาก่อนก็คือคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ 18 ปี ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ทำคุณพ่อคุณแม่ ถามนิดเดียวเธออยู่อุดรอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะฮะไม่แน่นั่นชื่นชมนะฮะเดี๋ยวอย่าฟังแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นบูลลี่อีกไม่ใช่นะ เธออยู่อุดรธานีคุณพ่อคุณแม่เธอก็เป็นคนชาวบ้าน
ค่ะ
แต่พอเธอบอกเธอจะมาเรียนดุสิต
ค่ะ
วิทยาลัยดุสิตถูกไหม
ค่ะ
ท่านว่าไง
สนับสนุนค่ะ
โอ้โหนี่เลยเยี่ยมนี่เลยเยี่ยม
มันต้องอย่างนี้นะ
เยี่ยมแล้วเธอคิดไงถึงเธอถึงจะมาเรียนวิทยาลัยดุสิต
ค่ะ ด้วยความที่ตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะตั้งแต่หนูเกิดคุณยายก็ขายข้าวถุงแกงถุงอะค่ะ
อ๋อ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวราดแกงแล้วทำให้เราซึมซับมาตั้งแต่นั้นเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โหตอนเด็กๆแทนที่เธอจะทานนมเหมือนคนอื่นนะครับเธอทานข้าวแกงนะท่านผู้
ครับ
ใช่
ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทานข้าวแกงฮะ
เขาก็กินนมเหมือนคนอื่นแล้วก็โตมาค่อยกินข้าวแกงแต่ไปช่วยคุณยายทำงาน
อ๋อกินนม อ๋อแล้วค่อยกินข้าวแกง ซึมซับ
ใช่ค่ะชอบ
ชอบการทำอาหารมาตั้งแต่นั้นแต่ไร
ใช่ค่ะชอบเลยค่ะค่ะ
เหรอ มาเรียนดูสิกี่ปี
4 ปีค่ะปริญญาตรีค่ะ
ถึงจะจบ ปริญญาตรีนะ
โอ้
ค่ะ
ครับไม่ใช่ธรรมดา
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งอาหารไทยยุโรปจีนได้ทุกอย่างแต่เสร็จแล้วมาต่อยอดในนี่
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าที่บ้านมีสวนด้วยค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะคุณพ่อทำสวนด้วยค่ะ
อ้าวแล้วจะเจอกันเหรอ
เอ้ยไม่ใช่คนละสวนครับผมอันนั้นมันสวนกันอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ขับรถสวนหรือว่าไม่ใช่เดินสวนกัน
อ๋อโอเคครับโอเคนึกว่าสวนกันไปสวนกันมา
ครับผม
ครับครับ
หนู
ครับ
ไปดูวิดีโอกันดีกว่าฮะเดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวค่อยมาคุย
ไม่คุยกับน้องเขาแล้วสนุก
เดี๋ยวค่อยมาคุยต่อเดี๋ยวค่อยมาคุยต่อ
คุยกับน้องเขาแล้วสนุกท่านผู้ชมฮะเห็นไหมทุกอย่างมันต้องมีประวัติและท่านต้องมีความก้าวหน้าของชีวิตวิธีการคิดแบบนี้ดีมากครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนอย่างไรไม่เกี่ยวกับพื้นที่ที่ท่านอยู่แต่อยู่ที่ไหนยิ่งคิดได้แตกต่างออกไปเท่าไหร่ก็ยิ่งประสบความสำเร็จเท่านั้น
ครับ
ตำลาวหน่อไม้บงหวานครับ นี่ฮะสวนอาหารบึงไม้หอมนี่นะครับย้ายมารวยขึ้นดีขึ้นก็ทำมันให้มันใหญ่อย่างนี้ท่านผู้ชมว่าน่านั่งแค่ไหนอะ ดูดิตอนที่เราไปถ่ายนี่มันมืดแล้วนะฮะแต่ยังน่านั่งมากยังสวยมากๆเลยครับ มีน้ำตกด้วยบรรยากาศสุดติ่งกระดิ่งมาเริ่มจาก
ค่ะเริ่มจากการที่หั่นหน่อไม้บงหวานเป็นเส้นค่ะ
ครับ นี่นะครับหั่นอย่างนี้
ค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วก็นำพริกขี้หนูขาวค่ะมาตำให้ละเอียดค่ะ
เอาพริก แถวบ้านเธอเรียกพริกอะไร
พริกส้มค่ะ
เขาเรียกพริกส้มแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
ค่ะ ค่ะน้ำตาลค่ะ
บีบมะนาว
ค่ะ
ครับ นี่ครับ
น้ำปลาร้าค่ะอันนี้เป็นสูตรพิเศษจากทางร้านด้วยค่ะทำเองใช่ค่ะ
ที่บ้านทำเอง ครับตามด้วย
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ นี่ครับ เคล้าให้เข้ากัน
ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะตามด้วยหน่อไม้ที่เราซอยไว้ค่ะ
ครับ นี่ฮะใส่ลงไป ใส่ลงไปเคล้าเข้ากันนี่ ผมว่ามันเด็ดจริงๆนะและตามด้วย
มะเขือม่วงค่ะเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ
เพิ่มสีสันของมันนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมมันง่ายดายขนาดนี้ท่านผู้ชมนี่เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับตำลาวหน่อไม้บงหวานครับ ไอ้เมื่อกี้ที่เขาเล่าค้างไว้ผมไปตัดแทรกด้วยเหตุผลเดียวมันจะถามว่าไอ้ที่บ้านเขาว่ามีสวนสวนอะไร
ค่ะปลูกพวกผักสวนครัวด้วยค่ะแล้วก็มีอ้อยค่ะมีหน่อไม้บงหวานด้วยค่ะ
มันมีกี่ไร่สวนที่บ้านอ่ะ
40 ไร่ค่ะ
40 ไร่นะฮะเล็กๆ
โอ้เล็กๆนะเล็กๆเล็กๆ
ค่ะเล็กๆ
เล็กๆ
นิดเดียวเอง
ค่ะ
พอขยิบมือหนึ่งเท่านั้นเองแล้วหน่อไม้ที่ว่าเนี่ยที่คุณอ้อถืออยู่เนี่ยเขาเรียกหน่อไม้อะไร
นี่ อันนี้
หน่อไม้บงหวานพันธุ์เพชรน้ำผึ้งค่ะ
ท่านผู้ชมจำไว้เลยพันธุ์มันชื่อพันธุ์เพชรน้ำผึ้ง
เพชรน้ำผึ้งอ๋อ
และหน่อมันหน่อประมาณขนาดนี้เท่านั้น
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่โตไปกว่านี้
เลือก ไผ่บงหวาน
ใช่ค่ะ
ไผ่บงหวาน
ค่ะจากไผ่บงหวาน
หรือเพชรน้ำผึ้งมันเป็นหน่อไม้ที่กินได้ทั้ง
ทั้งทานแบบสดค่ะแล้วก็แบบต้มสุกค่ะ
ทั้งดิบและ
ทั้งดิบและสุกค่ะใช่ค่ะ
สุก ได้ทั้งสองอย่าง
แต่ มันกินได้สองอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในดินเนี่ย ควรจะทำให้มันสุกเพราะว่าคือถ้ากินดิบเนี่ยกินมากๆกินบ่อยๆไม่ดี
ไม่ดีถูกต้องโอ้โหนี่คนนี้มีความรู้เก่งมากนั่นก็จบมาจาก อเมริกาเลยนะครับจบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะด้านความรู้โอ้อันนี้ก็จุ้ยเกิน <laughs> อันนี้ก็จุ้ยเกินนะครับ
หัวอร่อยอ่ะ
เอามาทำ ในเมนูวันนี้ที่ทำให้เราทานนี่แบบต้มหรือแบบยังไม่ต้ม
แบบนี้แบบต้มแล้วค่ะใช่ค่ะ
แบบต้มแล้วอ๋อนี่ต้ม
แต่ว่า
แบบลวกค่ะ
เขา วิธีการต้มให้รู้สึกว่า ไม่ได้ต้มคุณผู้ชม
ใช่
คือมันจะกรอบแล้วมันจะแบบว่านี่อะไรอ่ะ ฮะใคร
นี่เขา
เมี่ยงบึงไม้หอมค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของร้านอาหารค่ะ
อีกหนึ่งเมนูชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เมี่ยงบึงไม้หอมค่ะ
เมี่ยงบึงไม้หอมลองทานที่จะเป็นยังไงเดี๋ยวพูดเรื่องหน่อไม้ต่อก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะหน่อไม้ทั่วไปมันจะออกรสขมนะฮะมันต้องต้มแล้วก็เอาน้ำทิ้งนะเพราะมันมีสารพิษนะครับต้องอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นที่คุณโก้บอกเมื่อสักครู่นี้สำคัญมากนะ
จ้า
ใช่ค่ะ
ฮะต้องเอาน้ำมันทิ้งด้วยนะแล้วต้มมันก็จะทำให้มันนุ่มขึ้นแล้วมันก็จะออกรสแล้วมันก็จะปรุงรสได้ งดงามนะฮะแต่อันเนี้ยโชคดีที่มันกินได้ทั้งสดและก็ทั้งที่ต้มนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าตัวหน่อไม้บงเนี่ยมันจะมีคนเป็นเกาต์พอจะทานได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างหน่อไม้ทั่วไปค่ะจะมีพวกกรดยูริกใช่ไหมคะกับพวกสารไซยาไนด์แต่หน่อไม้ตัวนี้จะไม่มีเลยค่ะพวกคนที่เป็นเกาต์ก็ทานได้ค่ะเพราะไม่มีกรดยูริก
เออ เออ
นี่
ที่ทำให้เกิดโรคเกาต์อะค่ะ
ผมที่บอกดอกไม้ตัวนี้จำชื่อไว้นะมันชื่อว่า
เพชรอะไรนะ
หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ
ไข่บงหวาน
เพชรน้ำผึ้งท่านจำไว้นะเผื่อท่านเป็นอย่างนี้พี่จะได้ท่านจะได้ทานได้นะครับนี่ครับ
โหอร่อยอ่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหม
อร่อยมาก
หลับตาแล้วไม่บอกผม ผมนึกว่ายอดมะพร้าวจริงๆ
เออ
แต่ว่าถามว่ารสชาติเป็นไงรสชาติอร่อยมาก น้ำปลาร้าที่บ้านที่ทำ
เจ๋ง
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
นั่นแหละ
สุดๆ
หนูกำลังจะพูดว่า เมนูนี้คุณผู้ชม
น้ำปลาร้าเขา
คือต้องบอกกันว่าวัตถุดิบเนี่ย
บ้าไปแล้ว
วัตถุดิบไผ่บงหวานเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วนะครับและยิ่งเขานำมาทำโดยที่ เราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ย ผ่านการต้มมามากมายเพราะว่ามันไม่ได้นิ่มนะครับแล้วเขาน็อกน้ำแข็ง
อ๋อ
คือมันกรอบ
ต่อครับต่อ
นะฮะแล้วก็ที่เด็ดของร้านนี้เลยคุณผู้ชมหนูเชื่อว่าอยู่ที่น้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าเขานัวมากนะครับเมนูนี้ อร่อยอร่อยจริงๆและโดยเฉพาะเมี่ยงนี่ก็อร่อยเมี่
ครับ ยังมีปลาก็อร่อยครับ
ยงบึงไม้หอม อันนี้ก็อร่อยนะแต่ว่า
ปลานี่ปลาอะไรครับ
ปลาหมอค่ะ
แต่ว่าอะไรครับขอโทษครับ
อะไรนะ แค่
ปลาอะไรครับก็ถามว่าปลาอะไรครับ
ปลาหมอนาค่ะ
ปลาหมอนา
หมอนาก็คือหมอกลม บางคนก็เรียกหมอกลมนะฮะบางคนก็เรียกหมอกลมกับหมอกลับนะฮะหมอกลับจะแบนหมอกลมนี่จะกลมๆ
โอ้โหนี่ความรู้เรียน
นะครับ
ผิดคุณโก้ให้ข้อมูลผิด
เอาทำไม เอาทำไม
ยังไงฮะ
ถ้าหมอกลับเนี่ยต้องปิดคลินิกก่อนแล้วค่อยกลับถึงจะเป็นหมอกลับได้
บางที่ก็จะเรียกว่าหมอช้างเหยียบปลาหมอแบนก็แล้วแต่นะครับผมก็คืออันนี้เป็นปลาหมอบ้านปลาหมอกลม
โอ้ ใช่ แล้วอะไรอร่อยกว่ากัน
หนูเหรอ
สำหรับคุณเนี่ยปลาหมออะไรอร่อยกว่ากัน
หนูว่า ถ้าทำชูชีปลาหมอนี่อร่อยสุดเพราะเนื้อมันเยอะกว่า
เหรอ เห็นไหม
นะครับอ่ะ
แต่ถ้าถามผมนะส้มตำเนี่ยอร่อย
อร่อยคุณผู้ชมครับตำลาวหน่อไม้ไผ่บงหวานนะครับเมนูร้านสวนอาหารบึงไม้หอมจังหวัดอุดรธานีรับไปเลยครับเมนูนี้อร่อยจริงๆครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยแพรลูก
ขอบคุณค่ะ
คือน้ำปลาร้าดีมากคุณผู้ชมหนูเชื่อว่าที่เด็ดของเขาอยู่ที่ปลาร้าน้ำปลาร้าเขาเนี่ยตำกับอะไรก็อร่อย
เอาละฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธัญพรขอขอบคุณสวนอาหารบึงไม้หอมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด อุดรธานีมีอะไรหลายอย่างนะฮะที่มันซาบซึ้งตรึงใจและมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจถ้าท่านไปอย่าพลาดร้านนี้กันแล้วกัน
ครับผมก่อนจะลากันไปช่วยตีเมี่ยงกลับมาหน่อยฮะช่วยตีเมี่ยง
ครับ
โอ้โห
อ๋อ เก่งใจจังเลย
อันนี้มันจริงๆมันไม่ได้ออกรายการนะมันไม่ได้คือหมายว่าไม่ได้มาสอนทำนะ อ้าว แต่เมี่ยงเขาอร่อยจริงๆนี่เขาเรียกเมี่ยงอะไรเนี่ย
เมี่ยงบึงไม้หอมค่ะ
เมี่ยงร้านเขาเลย
รู้มันทำจากอะไรแล้ว
อ๋อทำจากมีหมูหยองค่ะมีหมูฝอยค่ะกุ้งแห้งมะพร้าวคั่วค่ะ
นี่เธอคิดเองเหรอ
เออใช่ค่ะเป็น signature ของร้านด้วยค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เธอคิดเองหรือเปล่า ไม่เสียแรงที่ไปเรียนมา
ใช่
ตอนไปเรียนมา4 ปีขอพ่อแม่ไป28 ล้านเท่านั้น
โอ้ยไม่น่าพ่อเรียกตัวกลับเร็วเลย
เรียกกลับเลยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าเกิดไปจังหวัดอุดรธานีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิดดีต่อใจ
ถือว่าผิด มันไม่ใช่แค่อาหาร
มันเป็นอารยธรรมนะ
อร่อยมากนะคุณผู้ชมไม่ได้เผ็ดมาก
แม่ดีมากเลยเปล่าแม่ทำเท่าไหร่ก็ตามผมก็จะได้เท่านั้น นี่กะเพราเป็ดย่างครับ นี่คือความเก่าแก่แบบคนจีนโบราณนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนัง
กะเพราก็ทำได้หอมขึ้นจมูกมาก
ลายไหลคุณผู้ชม
ครัวคุณต๋อย